มีถึงแม่
มันแป้งเด็ดแป้งเด็ดที่มันจะตายจังก่อนละสิใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้
ใบนะ
ยายแมวพามาเบิ่งมักถั่วฝักยาวผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่บ้านหมู่4ของยายแมวนี่นะ โอ้น้ำท่วมของเพิ่นยายแมวก็นึกว่าเลี้ยงหมดแล้ววะ เพิ่นสูบน้ำออก บ่เลี้ยงอ่ะเขียวอยู่ค่ะ
ไปหาอยู่ห่างไกลๆหุ่นว่าบุกมาแล้วว่า
เอาก็ให้หาคน สัมภาษณ์พร้อมแล้วเนาะวันนี้เพิ่นมาใส่ปุ๋ย มักถั่วราคาดีค่ะเพราะว่าน้ำท่วมกันหลายเนาะ โอ้บางคนก็เหลืองของเพิ่นนี่ซีดยาบ่ได้ซีดเนาะเพราะว่าฝนลงแล้วซีดยาบ่ได้ ก็เลยเอานอนบ่อยู่มาเบิ่ง แล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ย มักถั่วมื้อนี้ วันที่ 12 ตุลา 2566 มัดละ 150 กับ 170 ค่ะ แล้วแต่ถั่วเบอร์งามบ่งามเนาะยายแมวไปตลาดไปขายผักคาดมา ก็เลย มาเบิ่งมักถั่วผู้ใหญ่ก็น่าวะมันจะเป็นจังไดเพราะว่าน้ำท่วมของเรา <laughs> เบิ่งเพิ่นใส่ปุ๋ยสูตร13 13 21ค่ะภรรยาเพิ่นใส่เนาะ เพิ่น ฝนลงหลายเพิ่นบ่ฉีดยาบ่อยู่เนาะพันธุ์หยังเนี่ย
เจ้าพระยา
เจ้าพระยา พันธุ์เจ้าพระยาเออ เบิ่ง
ลองเบิ่งบ่เคย
ดีกว่าเนี่ยบ่ใบบ่ค่อยเหลือง เห็นบ่มันหน้าลายเพิ่นตัดใบทิ่มค่ะว่า ตัดใบทิ่มเพราะว่า มันก็ออกดอกดีกว่านี้นะแต่เห็นบ่ เออซีดยาบ่อยู่เห็นบ่เนี่ยมันเป็น นอนเจาะเนาะ เฮิงเจาะเฮิงมาก เจาะเฮิงดอกค่ะเห็นไหม ดอกลนก็เห็นให้มากบ่ติดเนาะ เนี่ยปัญหาคือ หน้าฝนคือเป็น2 อาทิตย์แล้วบ่ฝนมาเนี่ยเนาะ บ่ได้ฉีดยาบ่ นี่ บ่ได้ฉีดมันถึงเจาะหึงดอกหึงมากกว่าเพิ่นว่า ได้จากมัดเมื่อวานนี้ไปขาย19 มัดมัดละ120ก็ได้2,000อยู่เนาะ <laughs> ได้2,000ถ้าปกตินี่40-50 มัดแล้วบ่ฮัดฉีดยาได้ นี่มันมักถั่วนี่เราต้องเก็บเวลาเราเก็บเราต้องบีบบีบแบบนี้ บีบเอาเด้อค่ะนะ มือห้องไว้แล้วก็ยูยู ยูไปสิ ก็เฮ็ดที่หัวมันก็สิงามสีขาวเนาะ เก็บแล้วมื้อนี้เก็บอีกบ่คืนเนี้ย
เก็บอันมื้อเช้า
เก็บตอนเช้าที เช้าอื่นบ่
อื่นเช้านี่
โอ้ไปเอาไปให้ไผ ขายทั่วไปก็
นี่นะ
โอ้ ได้นี่ลองวะ เบิ่ง เราก็พยายามเอายอด มันออกจากฝักเนาะ อันนี้จะบ่เด็ดยอดจริงเนี่ย
มันเฮ็ดบ่ทัน
<laughs> ค่ะปกติแล้วถ้า ยอดมันเหี่ยวมันสุดอย่างแบบนี้แล้วนี่ต้อง ตัดยอดมันเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่ทัน
เก็บไปก็เด็ดไปนำ
เออ
ใส่อย่างนั้นน่ะเนี่ย
เฮิงเด็ดใบเฮิงเด็ดยอดแม่นบ่ เบิ่ง
สองอย่างไปนำกัน
เออซีดยามื้อใดเนี่ยซีดแล้วที เก็บแล้วก็ซีดมันบ่
เลงน้อย
เพราะว่าต้องเล็งยาเพราะว่า เอานอนบ่ตาย
นอนวัดตาย
<laughs> มันอยู่ไหนนี่มันซีดเจ้าซีดเมื่อคืนบ่
ตอนแรงซีก่อนเนี่ย
ดีเขาอยากให้ซีดมื้อเช้าได้ว่า
ซีอัน
เพราะว่าให้ดอกมันบานแล้วมันอยู่ในดอกมันนะ
ซีใส่ดอกมัน
ดอกมันบานแล้วมันอยู่ในดอกซีดอย่างแมลงดอกมันหุบนะมันบ่ค่อยฮึก ถ้ามันอยู่ในดอกแล้วมันก็จะกัดฝักมันนะใหญ่ขึ้นมามันก็จะกัดฝักโอ้งามกว่าเนี่ย
เอาไว้เวียนหน้าก่อน
ผิวมันสวยกว่านี้ หัวเนื้อ
เอาคนจะว่า
เจ้าพญา อันพวกพิจิตรสามกับถ้ามันคล้ายมะครัวเส้นมันจะแข็ง อันนี้มันฝักมันอ้วบมันคือซี่ว่านอยู่เนี่ย เจ้าพญาที่
สังเวียน ว่ากระหุ่นค่อยก็สิเอานี่นะก่อนละ
มันบ่เรื่องกว่าเนี่ย
แต่ว่าอันผักมันว่า
มัน ฝักมันอ้วบอ่ะ อ้วบแล้วก็ยาว ปุ๋ยขึ้นก็บ่ใครได้ใส่น้ำท่วม ก็เลยเป็นหัวรีบเด้ <laughs> หัวรีบห่างแหลม เบิ่ง
นี่ก็สิเล็งรักษา
พวก เบิ่งอันฮากมันต้องการ ฮาก ท่วมต้องการปุ๋ยเนาะ พอเบิดน้ำแล้ว กำลังดก เป็นทางเทิงแล้วเนี่ย เพราะว่า ฝนลงหลายแล้วบ่ได้ฉีดยา บ่มีเวลาได้ฉีดยามางั้นเถอะเบิดเดียวก็ตกบดมือบดเว้นยงซั่นเนี่ยเนาะ
จริงๆมันเป็นช่วงที่พวกเรากำลังหลง
คือช่วงที่มันขึ้นฮอตเทิงนี่มันดกแล้วนี่มันได้ประมาณ40-50 มัดวะ
ได้30 กว่ามัดอันว่างที่มันดกได้นะมันก็เป็นนอนจังดิล่ะ
เป็นหนอนดอกกระโลนมันกระเบิดหรือเปล่าเนี่ย เอาหนอนบอยู่อะ ช่วงที่ ดอกเนี่ยเห็นบ่เจอดอกมันนะ ฮะซีดอยู่นี่มันจะได้หลายๆหลายๆครั้ง ก็ชมเบิดแล้วมั้ง โอ้วานไม้บหันจุดจีนแล้วนี่นะสิหันจุดจีนนะ ทันจุดจีนแล้วระวังเถอะจุดจีนของแพงแล้วน้ำท่วมหมดแล้ว บูเมนตี้มันหล่อนขึ้นของบ่มีในตลาดเลย โอ้อันอย่างก็บ่มีแปลนเบิด ร้อยเออลาว130สิของค่อยเลี้ยงเอิมเชิมนะใส่ปุ๋ยก็เป็นเขียวขึ้นลาว
มีน้ำเก็บก่อนนะมันนะ อันลาวนะได้62 โล
เป็นที่จาวะกำลัง พันเจ้าพญากาอย่างเจ้าพญา ดี
พันธุ์มันชื่อเจ้าพระยา
เออพันเจ้าพระยาซื้อพันเจ้าพระยาที่ป้องเขาเด็
230
อ๋อป้องสอซื้อร้านเด็
ไอ้ ส่งเสริม
โอ้ส่ง
ไพศาลกับส่งเสริม
โอ้ร้านส่งเสริม ทรัพย์ไพศาล โอ้ พามาเบิ้งมะครัว บ่ใครมีของไผ่แล้วเดี๋ยวนี้บ่ใครได้ลงคลิป <laughs> ของเจ้าของก็กำลังเตรียมดิน เหลือแต่ผักคาด
เตรียมพืช
เอาว่าสิปลูกอะไร มากระเจี๊ยบว่าซั่น ออกพุ่นน่ะธันวาพุ่นละว่า ใส่หนาวพอดีพุ่นน่ะ แล้วก็สิว่านลาวเอาแนวได้ว่าซั่นคือว่าแนวลาวบ่ค่อยมีกันกว่ามันตายหลายเนาะ พอมีแนวอยู่ก็สิเอาวันไว้แนวน้อยถ้าบ่ได้ขาย อันเจ้าพระยาปุ๋ยกระสูตร13 3 21ค่ะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ หามาเบิ่งมักทั่วของผู้ใหญ่ หลายคนหลายสูตรเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแมวสิหาเบิ่งว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด
อันสูตรไผสูตรมัน
เออสูตรใครสูตรมันบ่ก่อนบ่ใครบอกกันเด้อแต่ยายแมวห้ามได้เด้อยายแมว
แต่ละส่วนนี้
เออ
บ่เคยแยกคือกัน
เออบ่ใครคือกันคือทดลองแต่ละร้านขายยามันแนะนำบ่คือกันเนาะเฮาก็มาทดลองกันเองแล้วเฮาก็ได้บอกต่อกันสินะให้ชาวสวนน่ะเนาะก็เลย ก็ต้อง บ่มีสูตรตายโตแม่นบ่
พันธุ์ทั่วก็เปลี่ยนไปเรื่อย
พันธุ์ทั่วก็เปลี่ยนมาก่อ บ่มีสูตรตายโตดอกเด้อว่าผู้ใดว่าสูตรนี้ ใช้ได้ตายโตบ่ดีดอกบ่มี
ว่าอันใดดีก็ลองไปเรื่อย
ลองใหม่ไปเรื่อยเพราะว่ามันสร้าง อัน
เขาเฮ็ดพันธุ์
พันธุ์มันก็สร้างมาเรื่อยทั่ว โลกอันอย่างแมลงมันก็สร้างมาใหม่เรื่อยยามันก็สร้างขึ้นมาเรื่อย เขาบ่ได้สูตรเก่าดอกค่ะเฮ็ดมา30 ปีบ่มีสูตรเก่า <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะถ้าอยากรู้ไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ